ครับผมโดยพรรคเพื่อไทยนะครับได้ออกมาเตือนนะครับทางด้านของกลุ่มอำมาตย์และก็รวมไปถึงผู้ที่สนับสนุนม็อบประชาธิปัตย์นะครับว่าระวังจะถูกกระชากหน้ากากหากประชาชนออกมาสำแดงพลังปกป้องประชาธิปไตยครับ นายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดรองโฆษกพรรคเพื่อไทยเปิดเผยถึงแผนการของม็อบประชาธิปัตย์และเครือข่ายที่ได้ดำเนินการอยู่ในขณะนี้ว่า มีการวางแผนมาล่วงหน้าและกำหนดเวลาดำเนินการอย่างชัดเจน โดยปัจจุบันได้ดำเนินการมาถึงบันไดขั้นสุดท้ายซึ่งจะเริ่มตั้งแต่วันที่ สี่ มีนาคมจนถึงเดือนเมษายน คือการชี้มูลความผิดแก่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเพื่อให้ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีว่าง จากนั้นก็นำคณะรัฐมนตรีทั้งชุดที่เกี่ยวข้อง เพื่อป้องกันไม่ให้หนึ่งในคณะรัฐมนตรีมีโอกาสได้เข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีรักษาการแทนนางสาวยิ่งลักษณ์ แล้วจึงเรียกร้องให้รัฐบาลออกจากรัฐบาลรักษาการโดยอ้างผลมาจากการจัดการเลือกตั้งที่ไม่สำเร็จ พรรคเพื่อไทยจึงขอแจ้งให้กับประชาชนได้รับทราบและร่วมกันออกมารักษาประชาธิปไตย หากม็อบประชาธิปัตย์ดำเนินการตามขั้นตอนดังกล่าว ส่วนกลุ่มอำมาตย์ที่สนับสนุนม็อบประชาธิปัตย์ควรตระหนักถึงผลการดำเนินการในลักษณะดังกล่าวหากประชาชนผู้เป็นเจ้าของประเทศออกมากลุ่มผู้สนับสนุนม็อบประชาธิปัตย์อาจจะถูกกระชากหน้ากากได้
นี่คือการเปิดโปงแผนบันไดสี่ขั้น แล้วมาพูดวันนี้เพื่ออะไรครับ เพื่อจะสื่อสารไปถึงสองกลุ่มด้วยกันหนึ่ง พี่น้องประชาชน ที่เราฟ้ององค์กรอิสระแล้วไม่เกิดผลครับเราจึงฟ้องท่าน ให้ท่านเตรียมตัว ที่จะลุกขึ้นมา เพื่อจะต่อสู้แล้วก็ปกป้องกระบวนการประชาธิปไตย สอง สื่อสารไปยังกลุ่มอำมาตย์และ อภิสิทธิชนทั้งหลาย ที่คิดว่าจะทำสำเร็จด้วยแผนบันไดสี่ขั้นสุดท้ายนี้ แต่ขอเรียนว่าอย่าได้ย่ามใจครับ
ส่วนเหตุระเบิดระหว่างปฏิบัติการขอคืนพื้นที่บริเวณสะพานผ่านฟ้าพรรคเพื่อไทยได้รับทราบข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ตำรวจว่า วิถีระเบิดในที่เกิดเหตุนั้นมาจากบริเวณสะพานข้ามแยกซึ่งใกล้กับเวทีม็อบประชาธิปัตย์ ระเบิดดังกล่าวเป็นระเบิดชนิดเดียวกันกับที่บริเวณถนนบรรทัดทองและอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ทำให้กลุ่มม็อบประชาธิปัตย์เป็นกลุ่มที่น่าสงสัยที่สุด เหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้ต้องตั้งคำถามไปยังองค์กรอิสระว่าการชุมนุมในลักษณะดังกล่าวยังเป็นการชุมนุมที่สันติอหิงสาอีกหรือไม่ ขณะที่ในส่วนของประชาชนก็ต้องร่วมกันตรวจสอบและประเมินเหตุการณ์ว่ากลุ่มใดจะเป็นผู้ที่ได้รับผลประโยชน์จากเหตุการณ์ดังกล่าวมากที่สุด